มะเร็งไม่เท่ากับหมดหวัง จากจำนวนผู้ป่วยโรคมะเร็งที่เพิ่มขึ้น ทำให้วงการแพทย์ตื่นตัว และคิดค้นวิธีการรักษาใหม่ๆเพื่อพิชิตโรคมะเร็ง ร่างกายเรามีระบบภูมิคุ้มกันตัวเอง โดยจะกระตุ้นให้เม็ดเลือดขาวกำจัดสิ่งแปลกปลอมออกไป เราคือ T-เซลล์ เราเป็นเซลล์ประเภทหนึ่งของเซลล์เม็ดเลือดขาว พวกเราทำงานให้กับระบบภูมิคุ้มกัน หน้าที่ของเราคือกำจัดสิ่งแปลกปลอม โดยเฉพาะพวกเซลล์มะเร็ง ข้าคือเซลล์มะเร็ง ข้าถูกขนานนามว่าเซลล์มะเร็งฆ่าไม่ตาย เซลล์มะเร็งจะขัดขวางการทำงานของ T-เซลล์ด้วย PD-L1 ที่ทำให้ตัวจับ PD-1 ที่อยู่บนผิวของ T เซลล์บกพร่อง เซลล์มะเร็งจะปรับเปลี่ยนตัวเอง จนทำให้ T เซลล์ไม่สามารถตรวจจับมันได้ มันจึงเติบโตและเพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆ เป็นไงล่ะ เห็นพลังของพวกเราหรือยัง จากวิวัฒนาการด้านการแพทย์นำไปสู่การศึกษาค้นคว้าและวิจัยการรักษามะเร็ง โดยตัวยาออกฤทธิ์อัปเกรดระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย ให้สามารถตรวจจับและทำลายเซลล์มะเร็งได้ด้วยตัวเอง อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งในปัจจุบันนี้ได้นำมาใช้รักษาได้ในมะเร็งหลายชนิดเช่น มะเร็งปอด มะเร็งผิวหนัง มะเร็งเต้านม มะเร็งศีรษะและคอเป็นต้น หากเทียบกับการรักษาด้วยยาเคมีบำบัด หรือการฉายรังสีที่มีผลข้างเคียงต่างๆ เช่น เหนื่อยง่าย คลื่นไส้ อาเจียน ผมร่วง ที่ส่งผลเสียต่อคุณภาพชีวิตของผู้ป่วย แต่สำหรับการรักษาด้วยภูมิคุ้มกันบำบัดนั้น เป็นการรักษาที่ต้นเหตุ โดยให้ภูมิคุ้มกันของผู้ป่วยต่อสู้กับมะเร็งเอง ลดการเกิดภาวะแทรกซ้อน หรือผลข้างเคียง ทำให้ผู้ป่วยมะเร็งมีระยะเวลาปลอดโรคยาวนานขึ้น แต่ถึงอย่างไรควรปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเพื่อวางแผนการรักษา และการดูแลที่เหมาะสม อิมมูโนเทอราพี เพื่อคุณภาพชีวิตผู้ป่วยที่ดีขึ้น